insight News เจาะลึกข่าวสารสาระรอบตัว สวัสดีค่ะ นี่คือ insight News ชัชชาติ ร่วมงานดนตรีแจ๊ส โชว์เต้นรำ ร้องเพลง ออกลีลาเฉียบขาด คนแห่ถ่ายรูปคึกคัก ย้ำ นี่คือพลังของเรา กรุงเทพมีสิ่งดีๆมากมาย หวังจัดงานทุกสัปดาห์ วันที่ ห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่สวนลุมพินี บริเวณสนามหญ้า หน้าศาลาภิรมย์ภักดี ภาคประชาชนมีการแสดงดนตรี ท่ามกลางประชาชนที่แห่กันมานั่งฟังเป็นจำนวนมาก โดยนายชัชชาติสิทธิพันธุ์ ผู้ว่ากรุงเทพได้มาร่วมงานด้วย ซึ่งเจ้าตัวได้ขึ้นบนเวที และเต้นรำ พร้อมร้องเพลง Alright OK อย่างสนุกสนานสร้างความประทับใจให้กับคนที่มาร่วมงานอย่างยิ่ง นายชัชชาติกล่าวว่าเมื่อสักครู่ติดถ่ายรูปจึงไม่กล้าเข้ามาเกรงใจนักดนตรี ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณนายอภิสิทธิ์ตั้งสินมั่นคงหรือโฟกัสที่ส่งไลน์มาบอกตนว่าอยากเล่นดนตรีแจ๊สให้ประชาชนฟัง ตนจึงจัดให้ในตอนแรกคิดว่าจะมีคนมาร่วมงานเพียง สี่สิบถึงห้าสิบ คน แต่วันนี้มาเป็นพันคน ต้องขอบคุณมากนี่คือพลังของเรา กรุงเทพมหานครมีสิ่งดีๆมากมาย เชื่อว่าพวกเรารวมพลังกันจะสามารถสร้างสิ่งดีๆได้ โดยจะจัดงานแบบนี้ทุกสัปดาห์ ด้านนายอภิสิทธิ์กล่าวว่าตนเคยทำงานอาสาสมัครกับนายชัชชาติจึงมีเบอร์ติดต่อกัน เมื่อได้เห็นนโยบายเทศกาลดนตรีในสวน จึงติดต่อนายชัชชาติไปเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา และได้มาแสดงในวันนี้ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากข่าวสด อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ได้นะคะ สวัสดีค่ะ